ใครที่หา All New XMAX วันนี้เข้ามาใหม่ สอง คัน และบอกงี้ว่าคันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่เพียง เก้าพัน ออกรถใช้เงิน ศูนย์ บาทกันไปเลยสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้ออกรถ ศูนย์ บาทคือยังไงนะครับมัดจำเรื่องจัดไฟแนนซ์ สามพัน บาท วันที่จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วรับรถโอนคืนทันที สามพัน บาท เหมือนเดิมก็ถ้าลูกค้าไม่เสียอะไรเลยสักบาทเนาะอ่ะค่ารวมค่าดำเนินการรวมทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท ห้า ปี ราคาเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองของแต่งได้อะไรบ้างมาดูกันเลยคันนี้แต่งแบบสเต็ปเริ่มต้นก็จะมีชิวหน้าเรามีให้ทุกคันแบบนี้เลยชุดสีเกรดพรีเมียมอยู่แล้วบอกเลยว่าสีตัวเนี้ยขายดีสุดๆเลยมันเป็นสี อาร์ เอส เหมือนของ Forza แหละแล้วบอกว่ามันเหมาะกับสีนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมศูนย์ไม่ทำขายสีนี้แล้วล้อเนี่ยเป็นล้อ powder coat น้ำเงินเปลี่ยนให้ใหม่เลยโหลดหน้าลงสองนิ้วจัดสภาพไปแล้วด้านหลังคันนี้เนี่ยได้เป็นท่ออาคางานเพียทูเบิกใหม่ใบเกือบหมื่นแล้วแล้วโช้คหลังเนี่ยโอเลี้ยงนะครับเบิกใหม่เหมือนกันเบิกให้ใหม่หมดรับประกันรั่วซึมหกเดือนอีกเบาะปาดให้ใหม่เดินได้สีเทาโครงแท้สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงกันหน่อยนะครับนี่เก็บทุกรายละเอียดบอกคงบอกแฮนด์ยังใส่เป็นเดโทน่าให้เลย นี่เครื่องข้างเดิมต้องสตาร์ทแบบนี้รถแกะเครื่องรถทำเครื่องเราไม่ซื้อเข้ารับประกันได้เลยนะครับเบิ้ลหน่อย อ่ะจะประมาณนี้รถเครื่องเดิมๆใส่ท่ออาคางาน พี อาร์ ทู อ่ะมาดูอีกคันหนึ่งคันนี้เนี่ยเหมือนกันเป็น All New แล้วนะแต่คันนู้นได้รถปีเดียวเองคันนี้ปียี่สิบสามนะมันอาจจะแพงกว่าคันนู้นประมาณ สองหมื่น คันนู้นขายหนึ่งเจ็ดเก้าคันนี้ปียี่สิบสามขายหนึ่งเก้าเก้าราคาต่างกันเนี่ยประมาณ สองหมื่น บาทแต่ของแต่งที่คุณได้ดูคาร์บอนก่อนทั้งคันและออกรถใช้เงิน สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองจบทุกขั้นตอนก็ผ่อนพอกันนะครับเดือนละ ห้าพัน ต้นๆนะครับห้าปีคาร์บอนเนี่ยบอกเลยงานเนี่ยมันไม่ใช่งานของเราอาจจะไม่อยู่ในการรับประกันแต่บอกเลยว่างานเนี่ยเทียบเท่ากับร้านเราได้เลยมันยังใหม่แล้วก็ยังฉ่ำยังแบบไม่มีเด้งไม่มีร่อนคาร์บอนผ้าคาร์บอนลายสีด้วยรู้อยู่มันแพงอ่ะให้ดูไฟหน้านี่ไฮไลท์เลยไฟหน้าตัวนี้นะครับไฟหน้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นปรับสีได้ผ่านรีโมทนะไม่ได้ผ่านแอปไฟหน้าตัวนี้ลูกค้าทำมาบอกเลยราคาเนี่ยไฟหน้าชุดนี้เกือบหมื่นลอง search ดูได้นะครับที่ผม search ดูมัน เจ็ดแปดพัน อยู่แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็โหลดหน้าลงให้ประมาณสองนิ้วนะครับล้อเป็นล้อม่วง powder coat ดูงานคาร์บอนของเขาให้ดูก่อนว่ามันไม่ได้มีแค่ด้านหน้าอยากให้ดูด้านบนนี่เห็นไหมนี่แต่ละชิ้นเนี่ยไม่ถูกนะครับนี่ครอบแฮนด์เต็มชุดครอบกระเป๋าซ้ายขวาครอบข้างขาครอบฝาถังน้ำมัน
พันมานี่สักรอบเอวอย่างนี้สักตัวอะไรรู้พันขาผ่านเง่าตูดออกหลังกะโหลกโผล่หน้า
แค่ชิ้นยาวชิ้นนี้คู่หนึ่งต้องมีสับอยู่ประมาณ เจ็ดพันถึงแปดพัน บาทแล้วต่อหนึ่งคู่เพราะมันใช้ผ้าเยอะมากๆเลยนะครับดูนี่ด้านท้ายยังมีครบชุดเลยค่าคาร์บอนลายสีทั้งคันเลยนะแล้วก็จะมีครอบไฟท้ายบนอีกนะด้านหลังเนี้ยก็จะมีชุด เจ็ดถึงแปดพัน อีกแล้วท่อตัวนี้เป็นท่อมือสองแต่สภาพบอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าไม่มีรอยไม่มีตำหนิเป็นท่อ เอส ซี Moto ท่อแบบนี้ถ้าเบิกใหม่อ่ะใบหนึ่งประมาณ สองหมื่น กว่า สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้แต่ถ้าสภาพอย่างนี้ลงขายมือสองบอกเลย หนึ่งหมื่นแปดพัน ซื้อกันให้ไวเลยแล้วโช้คหลังเนี่ยเป็นตัวโอเลี้ยงเบิกให้ใหม่รับประกันรั่วซึมให้เหมือนเดิมยังไม่หมดขอเพิ่มเติมฝั่งซ้ายอีกนิดนึงฝั่งซ้ายคันนี้เนี่ยจัดด้วยกองผ้าคาร์บอนลายสีครอบแข้งโหเต็มจัดคันนี้คาร์บอนไม่รู้จะเยอะไปไหนบอกเลยงานคาร์บอนแบบนี้เต็มคันแบบนี้ต้องมี สามถึงสี่หมื่นบาทแน่นอน ถ้าบวกท่อไปด้วยอีกประมาณ สองหมื่น บาท ก็เท่ากับประมาณ หกหมื่น บาทสำหรับของแต่งคันนี้ แต่ออกรถใช้เงิน สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าสนใจ XMAX All New สอง คันนี้บอกเลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รีบจับรีบจองกันนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยเข้าไปเลยนะครับ อยากติดต่อช่องทางไหนนะครับ เลือกเอาได้เลย ร้านเราอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมติดกับศาลากลางจังหวัดปทุมนะครับ เปิดทุกวันนี่วันหยุดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสองทุ่มวันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ